สวัสดีมิรักแฟนเพลงฮะวันนี้นะฮะมาทำกับข้าวครับ เป็น ผัดถั่วงอกนะครับนะ เริ่มจากตั้งไฟครับ ช่วงนี้เราก็อินกับการทำกับข้าวกินเองนะฮะ ก็เลย ทำบ่อยนะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะใส่น้ำมันก่อนอย่างแรก พูดทำไม <laughs> จริงๆแล้ววันนี้ก็ต้องไปถ่ายงานกีตาร์โค้ชช็อปนะครับ แต่ว่าอาจารย์โอ๊ตนะฮะ ขี้แตกนะครับวันนี้ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ท้องเสียครับ ก็เลยให้พักผ่อนไปก่อนนะครับนะจะได้หายไปไวนะฮะใส่กระเทียมครับ การที่ทำกับข้าวกินเองก็หนึ่งก็มันก็ประหยัดดีนะครับนะผมก็ ประหยัดดีนะเนี่ยถั่วงอก ซื้อมา10 บาทนะถุงเริ่มนี้เหลือนี่ที่เหลือนะนี่จะมือเป็นจานที่3ได้ จานที่2ไปแล้วนะครับ แล้วก็เราซื้อเต้าหู้มานะ12 บาทโอ้ใส่กินได้3มื้อ นะ อ่ะทอดกระเทียม วันนี้เราจะเอาเต้าหู้ไปผัดทอดให้มัน เหลืองๆกรอบๆหน่อยนะฮะแต่ใส่กระเทียมไปแล้วนะฮะลืม <laughs> ก็ตามนั้น ผัดกระเทียมให้หอมๆก่อน นะถ้า พริกมันมีกลิ่นได้ก็จะดีนะแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นนะก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ บ่นไปทำไปไม่รู้ทำอะไรนะฮะอยู่คนเดียวกินคนเดียวทำเองกินเองนักเลงพออ้าวใส่กับ เต้าหู้ลงไป ใส่เต้าหู้ลงไปวันนี้ไม่ได้กินมังวันนี้วันพระหรือเปล่า ถ้าเป็นพระไหมวันนี้วันที่19นะครับไม่รู้อะ ไม่มีหมูไงหมูหมดแล้วฮะวันนี้ปกติต้องไปกินข้าวข้างนอกไงเพราะอาจารย์โอ๊ตไว้ แต่พอดีเพื่อนเลื่อนนัดก็เลยต้องกินของที่เหลืออยู่ที่บ้านนะ ของที่มีไม่ใช่ของที่เหลือหรอกก็เหลือนั่นแหละโอ้ยังไง ทอดเต้าหู้ให้กรอบหน่อย ทำกับข้าวกินเองก็ดีอย่างหนึ่งครับเราคุมปริมาณของอาหารได้คุมเครื่องปรุงได้นะครับไม่เค็มไม่หวานเกินไปเหรอ นะ ทอดให้เหลืองเลยเพราะมันเหลืองอยู่แล้วมันก็ใช้ได้แล้วมั้งเนี่ย ใครรู้ว่าเต้าหู้เหลืองๆนี้มันทำจากอะไรสีเหลืองเนี่ย แล้วก็มีประทับตามาด้วยกินได้ไหม ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อย เนี่ยไอ้ประทับตาเหลืองๆเนี่ย ใช้อะไรทำเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะกินได้แหละมั้งเขากินกันมาเป็นร้อยปีแล้ว ผัดไปทอดให้เหลือง กรอบหอมๆนะวันนี้ ไม่ได้เปิดตัวดูดควันนะ ปิดหน้าต่างก่อน เดี๋ยวเมียด่า ทำไหนดูมาส่ง ไม่ใช่บ้านเรา กดถ่ายไปยังเนี่ย ถ่ายแล้ว3 นาทีกว่าแล้ว นี่ไงจะไหม้แล้วนะฮะ กระเทียมไหม้แล้ว เบาไฟก่อน แล้วเราก็ ใส่เข้าไปเลยฮะ ถั่วงอก โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น ประมาณนี้ เครื่องปรุง ก็จะมี แน่นอนครับน้ำมันหอย ใส่เยอะหน่อยได้แล้วก็มันจะเค็มนิดนึงจะหมดแล้วนะ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ใส่น้ำตาล อันนี้น้ำตาลนะ ประมาณนี้ ใส่ไปเลย ตรงนี้ก็ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่ง นี่ฮะ ผัดให้ถั่วงอกมันสุกๆนิดนึง นะอุ้ยกระเด็น ประมาณนี้ ลงไปหน่อยโอ้ ไฟแรง ผัดไป ตามสไตล์ผู้ชายอยู่บ้าน สุกบ้างไม่สุกบ้าง อันนี้เมียสั่งให้ทำมะเนี่ยคลิปเนี่ย ปกติ จะตัดคลิปลงคลิปแบบตัดนะรอบนี้จะลงแบบไม่ตัดเลย เนี่ย บ่นไปทำไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ลง ไม่ตัดเลยนะ เมียบอกทำไปจะได้เงิน <laughs> คนดูเยอะแยะ คนกดไลค์เป็นล้าน คนกดเกลียดเป็นแสน บ่นอะไร เต้าหู้สวยว่ะ นี่แหละ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดนิดนึงนะ งวดนี้แหละออกอะไร น้ำเยอะไปปะเนี่ย จะเป็นแกงอยู่แล้ว โอเค เต้าหู้เหลืองดีนี่สวย แบบนี้ อู้6 นาที7 นาทีแล้ว นะก็จะประมาณนี้แหละเนี่ย งวดๆหน่อยขอเพิ่มไฟนิดนึงแรงๆเนี่ยพี่เอาข้าวมาก่อนครับ ข้าวเราอุ่นไว้แล้ว นะพอแล้ว ปิดเตาแก๊ส ผมปิดหัวแก๊สเลยให้แก๊สหมดนะ แล้วก็ปิดนี่ เสร็จแล้ว ทำการเทลงจานข้าวได้ ปริมาณเท่านี้ ไม่กี่บาท ชึบ เรียบร้อย นี่ พร้อมเสิร์ฟ ข้าวกับผัดถั่วงอกครับ ไปกินแล้วนะ